The Spirit of Thailand หนึ่งปีเต็มที่รายการ The Spirit of Thailand รวบรวมศิลปะ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ซึ่งนำมาด้วยความภาคภูมิใจที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของคนไทย มานำเสนอต่อสายตาคุณผู้ชม เพื่อให้ได้เข้าใจว่า ยังมีเรื่องราวของความภาคภูมิใจของคนไทยอีกมากมายที่ควรรับรู้ครับ ในวันนี้เราจึงขอรวบรวมเรื่องราวเหล่านั้น มาให้คุณผู้ชมได้สัมผัสและเข้าใจถึงคุณค่าของความภาคภูมิใจอีกครั้งครับ ความงดงามที่รวบรวมศิลปะและวัฒนธรรมของไทย เกิดเป็นการละเล่นที่ผสานใจจากคนไปสู่หุ่น คณะหุ่นละครไทยแห่งแรก ที่มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ กับคณะหุ่นละครนี้ นาฏยศาลา หุ่นละครเล็ก โจหลุยครับ
พี่สุสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเรา
ครับผม
ครับผมทราบมาว่าพี่คือผู้ริเริ่มแล้วก็สืบสานตำนานหุ่นละครโรงเล็ก
ครับ
ครับผมอยากทราบจริงๆแล้วหุ่นละครโรงเล็กนี่ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงตั้งแต่สมัยไหนของประเทศไทยของเรานะครับ
ครับหุ่นละครเล็กเนี่ยเกิดในสมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
โดยมีครูแกรสัพพทวณิชเนี่ยเป็นผู้ริเริ่ม
อ่าฮะ
แต่หุ่นละครเล็กปัจจุบันเนี่ยพอเป็นกลับมาสู่พวกเราเนี่ยพวกเราพัฒนา แล้วก็สร้างคุณภาพให้สูงขึ้นรวมถึงวิธีการเชิดใหม่ๆเกิดขึ้นคุณพ่อผมเป็นคนคิดเรื่องวิธีใหม่แต่ว่าคิดครั้งนี้มันถือว่าเป็นการแก้ปัญหามากกว่า
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เราเชิดครั้งแรกเนี่ยเราเชิดไม่เป็นคนไม่ดูเลยรอบที่หนึ่งเราเชิดครั้งแรกเนี่ยถูกถูกสอนแป๊บเดียวเชิดก็เชิดมันมีชีวิตรอบที่สองเนี่ยคุณพ่อบอกเอางี้ เดี๋ยวเราเชิดรามเกียรติ์แล้วออกท่าเต้นไปด้วย
ครับ
เผื่อมันจะทำได้
อือฮึ
เราก็ลองทำแบบนั้นปรากฏว่าหุ่นมีชีวิตหันไปดูคนดูไม่มีคนดูเลยแต่คนดูมาหลังเวทีหมดเลยมาดูเราเคลื่อนไหว สุดท้ายท่านสมัครสุนทรเวชเนี่ยเดินมาบอกว่าคุณลุงไปเชิดข้างหน้าแล้วคนดูอยู่ข้างหน้าเราก็เดินออกไปเชิดข้างหน้าคนก็แห่ไปดูข้างหน้า
ฮะ
หุ่นละครเล็กก็เลยกลายเป็นหุ่นละครเล็กถึงปัจจุบันเนี่ยเชิดสามคนข้างหน้า
ครับ และนี่คือนักแสดงที่ส่งมอบความสุขให้คนมาแล้วหลายล้านคน
ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวละครที่สร้างชื่อเสียงให้เมืองไทยนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้คนรู้จักหุ่นละครเล็กโจหลุยมากขึ้น นี่เป็นหนุมาน
ครับ
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของโจหลุยเลยไปที่ไหนถ้าเห็นตัวเนี้ยก็จะเป็นโจหลุยหนุมานเนี่ยเป็นเป็น character ที่เป็นลิงซุกซนแล้วก็สามารถทำให้คนดูเนี่ยยิ้มตลอดเวลามันเมื่อไหร่ที่เขาเชิดเมื่อไหร่เนี่ยมีชีวิตเมื่อไหร่เนี่ยเราก็มีความสุขทุกครั้งเหมือนกัน
ครับ
ขนาดเราเห็นทุกวันเลยนะเราเป็นคนสอนเลยนะเมื่อไหร่ที่เขาเล่นปุ๊บเนี่ยเรายังยิ้มตลอดเวลาคนดูก็เหมือนกันไม่รู้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเสน่ห์มากเวลาเขามีชีวิตอะเวลาถูกเชิดอะ
ครับ
คนก็จะหลงไหลมาก
อ๋อ
อันนี้ตัวสำคัญของของของหุ่นละครเล็ก
พี่สุรินทร์ครับ
ครับ
สามคนลมหายใจเป็นหนึ่งเดียว
อ่าฮะ
แต่ละคนนี่เขาทำอะไรกันอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เขากำลังซ้อมในในในชุดตอนหนุมานจับนางเบญจกายจริงจะเห็นว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาจะเขาจะซ้อมให้เข้ากันระหว่างคนที่เชิดตัวเอ่อตัวกลางนะฮะคนที่หนึ่งจะบังคับที่ศีรษะแล้วก็มือซ้ายของหุ่น
คือคนขวาสุด
ใช่ครับ
คือแกนกลางหัวพร้อมมือ
นะฮะ อ่าใช่ฮะฮะนี่คือคนที่สองคนที่สองจะจับส่วนเท้า
มือขวา ครับผม
อ่าคนที่สามจะจับที่มือขวาของหุ่น
อ๋อ
เห็นไหมฮะเนี่ยเขาต้องสามหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้พื้นฐานการแสดงหุ่นละครเล็กต้องเป็นการแสดงโขนเออหรือว่านาฏศิลป์ไทยมาก่อน
ครับ
อย่างน้อยๆฝึกพื้นฐานในสามปีในท่ารำไทย
อ๋อ
โขนหรือละครจับหุ่นหนึ่งปี
สามปีเรียนพื้นฐานจับหุ่นหนึ่งปี
ครับ หนึ่งปี
สี่ปีมีสิทธิ์โชว์ได้
อ่าฮะก็
แล้วเอาให้เก่งเป็นแชมป์นี่ต้องกี่ปีพี่
จริงๆแล้วผมว่ามันอยู่ที่พรสวรรค์ไม่พอมันต้องพรแสวงด้วยนะฮะเพราะนั้นน้องเขาเกิดเขาซ้อมอย่างนี้ทุกวันเนี่ยอย่างน้อยต้องพรสวรรค์และพรแสวงเนี่ยหกเดือนก็สามารถเชิดได้
อ๋อ ครับ
อืมฮะแต่ว่าเพียงแค่เขาต้องขยันแล้วก็ซ้อมหาหัวใจของหุ่นให้เจอ
ครับและในมุมมองพี่ที่ทั้งชีวิตเนี่ยอุทิศให้กับหุ่นไอ้คำว่าหัวใจของหุ่นในการเชิดเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
หัวใจเราวางไว้ตรงไหนต้องเป็นยังไงครับพี่
อ่าฮะจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นมันมีชีวิตได้เพราะใคร
เพราะคน
ใช่ฮะหัวใจอยู่ที่คนเชิด
อ๋อ
อืมเพราะนั้นผมบอกว่าหัวใจของหุ่นอยู่ที่ไหนน้องก็เป็นหากันว่าหุ่นนี้อยู่ตรงไหนเอ๊ะผมมีหุ่นมีหัวใจเหรอ
ครับ
หัวใจเขาอยู่ที่คุณถ้าคุณให้ความรักให้ความผูกพันแล้วก็ให้ทั้งชีวิตกับเขาให้ชีวิตก็คือเขามีชีวิตได้เพราะคุณไม่ใช่เหรอเมื่อไหร่ที่คุณหยุดเชิดเขาก็หมดลมหายใจ
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ที่คุณจับเขามีชีวิตเขาจะมีลมหายใจดังนั้นนั่นเพราะฉะนั้นคุณเป็นหัวใจของเขา
ครับ
อย่าคิดว่าเป็นตุ๊กตาเขาก็เปรียบเสมือนตัวของคุณนั่นเองนั่นแหละความงามของมนุษย์ความงามของคนถ่ายทอดไปถึงตัวหุ่นนั่นแหละคือตัวของเขาเอง
เวลาที่เราทำเนี่ยและคนไทยเข้าใจความเป็นไทยได้มากยิ่งขึ้น คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจศิลปะไทยที่ผ่านมาร้อยกว่าปีอันเนี้ยมันรู้สึกแตกต่างกันไหม
ฮะ ครับ อ่าผมว่ามันก็แตกต่างกันเพราะว่าคนไทยเรานิยมคุณค่าอะไรในเหตุในปัจจุบันด้วยเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ผมต้องทำทำไมต้องทำหุ่นทั้งไทยทั้งสากล เด็กทุกวันนี้ รู้จักไมเคิล พอตามตัวรามเกียรติ์ไม่รู้จัก เราก็ทำหุ่นไมเคิลให้เห็นว่า สามหัวใจเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกัน
นี่คือสิ่งที่สืบสานมา
ใช่ฮะแล้วเราก็มาปรับปรุงให้มันเห็นว่าผมทำหุ่นตัวนี้ทั้งไมเคิลทั้งบียอนเซ่ทั้งเลดี้กา <laughs> คือให้เห็นว่าว่าว่างานศิลปะของไทย มันอยู่ได้ทั่วประเทศ และทุกประเทศไม่จำเป็นที่ว่าคุณดังแล้วทำให้เราทำได้ แต่วัฒนธรรมใครวัฒนธรรมมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเอามาผูกพันกับเราไม่ได้ความเป็นรากเหง้าของเราอ่ะผมอยากให้เด็กๆทุกคนตระหนักถึงมันมากกว่า
เรื่องราวของความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ยิ่งจากหนึ่งบุคคล กับการรังสรรค์ศิลปะแห่งมวลบุพชาติ ถ่ายทอดลงไปในประเพณีอันทรงคุณค่าของคนไทย ช่วงหน้าครับ